มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนขี้เล่นและมีอารมณ์ดี วันหนึ่ง เธอออกเดินทางนอกบ้านกับครอบครัว ในขณะนั้น หญิงสาวก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเอง และเช็คอินว่าตนอยู่ไหน กำลังทำอะไร จะไปที่ไหน หลังจากนั้นก็ไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆในโซเชียลมีเดีย แต่หารู้ไม่ว่าการกระทำของตนเองที่กำลังทำ ทำให้โจรหรืออาชญากรรมที่มาในรูปแบบของการดูไลฟ์สดนั้น รู้ตัวว่าที่บ้านไม่มีใครอยู่ อาจไปขโมยของหรือขึ้นบ้านของตนเองได้ เพราะฉะนั้นเล่นโซเชียลมีเดียอย่างปลอดภัยนะคะ